สวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนปั๊มผู้ติดตามโปรไฟล์ส่วนตัวของแพลตฟอร์ม Facebook นั่นเองนะครับ ต้องการให้เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ตรงนี้นะครับ เพิ่มยังไงก็มาดูได้เลยอย่างแรกนะครับทุกคนเปิด Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะว่า smmdollar.com แบบนี้นะ นี่ตัวนี้เลยนะครับ เว็บไซต์ใช้งานจะอยู่อันแรกนะครับ ก็ให้ทุกคนกดคลิกเข้าไป พอคลิกมาแล้วนะครับ ถ้าใครมีดีแล้วนะครับ ลงชื่อก็ใช้งานได้เลยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่มีมาสมัครใช้งานก่อน ชื่อใช้งานนะครับ อีเมล รหัสผ่านรหัสผ่านนะครับกรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับ ทั้ง 4 อย่างนี้ อีเมลก็มั่วได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริง ให้ทุกคนทำการมั่วไปเลยแล้วก็ติ๊กใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้ามีมินิเกมขึ้นมาเล่นแบบนี้ก็ให้ทำการเล่นไปนะครับ แล้วทำการสมัครใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ลงชื่อก็ใช้กันเลยนะครับแต่ผมมาลงชื่อก็ใช้กัน พอมาถึงตรงนี้นะครับล็อกอินมาแล้วให้ดูตรงหมวดหมู่กันเลย หมวดหมู่จะเป็น Facebook นะครับ เป็น TikTok และเป็น IG นั่นเองนะครับ ในแต่ละแพลตฟอร์มนะครับเขาจะมีต่างๆให้ทุกคนเลือกเลย ไม่ว่าเป็นเพิ่มไลค์โพสต์นะครับไลค์อีโมจิเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ส่วนตัวนะครับ คนถูกใจติดตามเพจนะครับ แชร์โพสต์คอมเมนต์ คนดูไลฟ์สด คนเข้ากลุ่มรีวิวแฟนเพจอะไรมีหมดนะครับทุกคนสามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับเนาะส่วนผมก็จะมาในหัวข้อ Facebook นะครับ แล้วก็หาเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์แล้วดูตรงบริการบริการทุกคนเลือกเลยนะว่าต้องการแบบไหนผมจะเอาตัวนี้นะครับพอคำอธิบายขึ้นมากับหมายเหตุนะครับ ให้ทุกคนทำการอ่านกันก่อนนะครับ พออ่านแล้วจะเจอหัวข้อลิงก์นะครับก็ง่ายๆเลยเป็นลิงก์โปรไฟล์ของเรานะครับ ผมจะทำการก๊อปไปนะครับ แล้วกดวาง แล้วเจอหัวข้อจำนวนอันนี้คือจำนวนยอดผู้ติดตามนะครับ ที่เราต้องการจะเพิ่มเนาะขั้นต่ำจะอยู่ที่ 100 นะครับ สูงสุดก็ 300,000 ผมก็ปั๊มไป100เดียวพอนะครับ แล้วก็สั่งซื้อ แล้วก็ได้รับคำสั่งซื้อกูแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับของโปรไฟล์นะครับ Facebook ของเรา ง่ายๆเลยนะครับ มีเพียงไม่กี่ขั้นตอนแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับ ถ้าไม่พาสมัครก็ 1 นาทีเองเท่านั้นนะครับ ไม่รบกวนเวลาพวกท่านแน่นอนเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตดูยอดผู้ติดตามเดิม 23 คนนะครับ ให้ทุกคนจำไว้นะตัวนี้ในระหว่างที่ทำการรอขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์นะครับ จะมีประวัติการสั่งซื้อบอกเรานะ เลขออเดอร์ตัวนี้นะครับสำคัญนะ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าหรือเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับออเดอร์ที่เราเพิ่งสั่งไปหรือว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะก็สามารถก๊อปไปนะครับ แล้วก็ส่งมาให้แอดมินดูได้เลย จะมีหัวข้อลิงก์นะครับ มีค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปนะครับ มีบริการที่เราเลือก มีหัวข้อปริมาณที่เราเลือกนะครับ แล้วก็สถานะของระบบว่าเราดำเนินการแบบนี้เลยนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ 4 ช่องทางเลยนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกเลยนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับ แล้วก็คริปโต แล้วก็ Perfect Money นะครับในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางนี้เลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นสแกน QR Code นะครับ ก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับ แค่กรอกยอดเงินกดคำว่าจ่ายนะครับแบบนี้นะครับ หน้าต่างสแกน QR Code ก็จะขึ้นเนาะแต่อันนี้ก็คือมันจะ error อยู่นะครับให้ทุกคนทำการกรอกแล้วก็กดคำว่าจ่ายไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นสำหรับสแกน QR Code นะ เอาเป็นว่านะครับก็ให้ทำการไปเรื่อยๆนะจนกว่าหน้าต่างสแกนจะขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลยพอสแกนแล้วนะครับก็เงินของท่านนะครับก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับรอไม่นานนะครับระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับปลอดภัยแน่นอน แล้วก็หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมดบริการทั้งหมดตัวนี้นะครับจะเป็นของเว็บไซต์ที่เป็นดอลลาร์นะครับมารวมกันอยู่ตรงนี้เลยทุกคนสามารถเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับแล้วก็ติ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นไปที่หมวดหมู่นะครับไอ้ที่เราติ๊กดาวไว้นะอย่างที่ต้นคลิปนะครับทำไปเนาะมันจะขึ้นตรงนั้นนะครับเราจะได้ไม่ต้องมาหาบริการกันใหม่นั่นเองนะครับถ้าเราติ๊กดาวไว้สามารถกดคำว่าดูด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตั๋ว ตัวนี้นะครับให้ทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปได้เลยนะครับแล้วก็ส่งตั๋วไปนะเดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะทำการดูแลปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนะครับแต่ถ้าใครมีเลขออเดอร์นะครับที่ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับแค่วางเลขออเดอร์ลงไปตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความต่อไปได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะทำการดูแลให้หัวข้อสุดท้ายนะครับจะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับก็ง่ายๆเลยลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับสามารถส่งไปให้เพื่อนคนที่สนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเราก็ส่งไปให้เขาได้เลยนะครับก็แค่ Copy ลิงก์ของตัวเองนะครับแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเลยนะครับอันนี้ถ้าเพื่อนนะครับเติมผ่านลิงก์เรานะครับเติมเงินหรือว่าเติมยอดผ่านลิงก์เราเราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 3% นะครับ เท่ากับที่เพื่อนเขาเติมมานะเราก็จะได้ 3% ตรงนั้น ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในแต่ละหัวข้อของ SMM Dollar นะครับก็หมดแล้ว ขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับแล้วครับตอนนี้ผู้ติดตามผมก็ได้ทำการเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นผู้ติดตาม128คนแบบนี้เลยนะครับสำหรับการติดตามตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจปั๊มติดตามปั๊มไลค์ปั๊มคนดูไลฟ์สดปั๊มอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม Facebook หรือว่าเกี่ยวกับแพลตฟอร์มอื่นนะครับก็มาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับการใช้งานเว็บไซต์ตัวนี้นะครับการลิงก์สมัครก็ลิงก์ที่เดียวกันเลยนะวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับสวัสดีนะครับ